บ่ได้คิดแล้วว่าบุญทวีสิได้มาส่งพ่อไม่เน่บ่คิดว่าสิได้ด้ยผู้เดียวแล้วบ่เออคิดอยู่บ่กระโทลมแม่พันอยู่ได้เออเ็าแม่อยู่แล้วเ็แม่เพิ่นสิว่าโอืมยามได่่ไปปลาลูกไดนอยเพิ่นไปทุแล้วบ่ฮู้จักุมเฮาแล้วบ่อืมอผู้ใดแล้วอยู่เพิ่นบ่ิ้ มาแล้วถูกคุ้มกั <Stars. S 1> น,น,นได้แหละสิจอยสิจอยสุเมจอยเ,ยเอ,อมีลูกจะคนแล้ว <h getir broke> หาคนลูกหาคนน <c oughs> ด้วยเอาจะจะปีเอยหาปีหาปีลูกลูกหาคนนด้อยเอ้าเอาเอาพวจะยังน้อยเลยเเอออาพวแต่ยังน้อยพวจะจะปี

เราเริะะ่ e มวงเลเนาะตั้มตุ่มตั้มพี่น้องเอ้ก็เต่อกับลูกชายเราสองคนพังไงอนี่้พอได้ยเงเนก็เสือกเขาฝรักทายสบายดีเด้อพี่น้องเลยสบายดีพอแม่พี่นอกเอฟซีกันเบิร์ดสุขูสุคนพี่น้องเอ้ผู้ช่สุบอนไอสิลฟังลาวฟังไทยแหละก็อยู่ทางกลางประเทศ พบๆกันอีกแล้วคับน้องผู้ใช้นะเนาะพบกันอ่าอีกรอบบายบายพี่น้นนองเอ,อ้ยบ่สิไว้บายบายเน,นาะ3 0 0นตอนนี้ก็ได้โอ้ยแดดกําลังอ่า,จ,จ,าออจะจ้าเังไงได้จักแผ่นแล้วพ่อ2 4 6แผ่น6แผ่นแหครึ่งเลยเนาะ

ไม่อยากได้ถ่ายคลิปอืมต้องพิงเทวดาเพิ่มบดให้แล้ว嘛อ่าโอ้ข้าข้าข้าไม่ได้คิดแล้วว่าบุญ

คุมกระทามผลญยมว่านน kind of ี um, ่กระทามอยู่เพื่อนกัอเนียาวมาเราก็เป็นห่วงไหยอืมเราก็มือดันกันมากมือกรทามเจ้ามือใดเหตุมือใดบุห็ดกระยาเพื่อนอืมเอาตว่ามาได้อยู่มูจักเวียดไปมือไดมือไร้ม่งเงี้ยแมนแทนจังหน่อยใค้ได้มาอยู่น้ากันต่อไปหักได้ต่อไปเลยจ้าเนาะอย่างนี้ไปแล้วไปพุ่นเห็นยังสไปพุ่นเหอวะเนมาต่อเหยังวานนี้ไปยังวัน ไปมาเอาเขามาไปมาเอาเขาเขามาเอาเจ้าแม่เจ้าก็ไปเออนขนาดแล้วก็ไปเห็นยังเลยความหมายเขไปยังเขาไปเขาก็นอนไปนอนเออนอนคือไปดิ่งเกมอะไรว่าตรงๆกันเนาะเขาไปตอนเช้าเขาไปดิ่เกมของเขาข้ามซีโน่ทาลุมะลิงมแล้วัะวันเอ้ยกะวา้นก็สิเป็นยังเล็กน้อยอายกะลิ่นคือกันตะกี้กะเออแต่ว่าเขาลิ่นเขากะลิ่นเป็นงงอีู่เป็นเวลา ไม่ไปให้เราหินเกมอ่ะขอแต่เฮาวดินเก็บคัว่าดินมาได้อืแล้วพนเราพนเมื่อพนแกยังวดสบายเด้เรากินแล้วบ่ยาแงงแงงงวดกินยาอยู่มื้อนี้มื้อนี้กินแล้าเฉ่ยเออรอบเที่ยงกินแล้วแคือบ่กินบ่ได้คืนลืมนึมไปไปหากินก่อนไปกินแล้วมาเด้อกินแล้วแล้วว่าข้าวฮะข้าวเที่ยงยังมันกินต่อ่ะไป ไปทามไปเท่าดูทำไปเท่าเอ้ยไหนน้องน้อยมีคนกินให้บ่าให้เพื่อนน้องน้อยอยู่บ่นี่หิวอยู่บ่ลนหข่าวฮะฮะบ่อยากยันบ่หิวข่าแล้วเรจะกินแล้วเอาขึ้นเมื่อไหร่อืมดัดเกล็ดแล้วมึงแค่พอได้เอิึดเลยหานเถีนบอกน้ำพอนน้ำ้อน พอดลยห้เราเอิดนี่พี่น้องไงเนาะมองมองใส่สิขืนไปต่างกล้องไว้ให้ชีเบิงอิ่เทิงด้วยว่านนี่โอ้ยถ่ายคลิปพดว่าต้วนคลิปอันตอนเจ้าใส่ประกอบอันนี้นี่ ่เห็นครับิ่มเปิดไหมเมื่อตัดเมื่อวานนี้เวลาอ้าวคลิปคือบูมีเสียงวะแล้วเวลาเริ่มเปิดไหมโอ้ยแม่น้องนยหยุกกระตุกน้ามักขักเมื่อวานนี้เจ้าว่าแปลงไม่ใช่ใครเออแล้วเวลาคลิปบูมีเสียงเจ้าทีได้เลื่อนหาอยู่บนบึเห็นเออเห็นแต่ตัวนนไปอ่ะมันยังน้องปลาเออน้องปลาแล้วเพื่อนว่ามันยังมาติดกรุงเทพกรุงไทยอย่างนี้ลูกสาวกกหนูดาวหนูดาวมาติดกรุงเทพหนนูดาวเพ่ โอ้ยจตมันมาคือขักคืนเน่เหรอชิปนั้นผมโอ้ยพวกระิมตัดกัขักไห้ FC เบิงกับซีฮัวนี่เราขียหนาแมน่อหยกยกกัตุงนามซาลิตเอื้อเปื่เราเห็นเมื่อวานนี้เราพดาเบิงบ่ี่นฮะเบิงหยกฮะเรื่องเปิดไม้เมื่อวานนี้โอ้ยราเรเหนเยมีจักริหยกจังเล้วหมือนนี่เนาะจังหวะหยกไทยจังหวะนี่แหล

ยาดอเยาดอแต่บุญบุญทวีเช้าวันนั้ได้แอดมผูแหงก็จะขี้จะขี้แกนวดหละถึงนเาะขี้แกนวดใดมแล้วแห้งวยมาไม่เมื่อยกับทดักเจ้าแก่ั้านี่กับปัโทกับต๊ดใส่แก่ันข้ากนยาดิน้าข้าวท้องสามเท่าเทากินมาพรกินได้กูกินเลจับมันไปได้กเขากันน่า น่ะที่ใดที่มึงดนเ้ยเยเอะไรขนาดเดี๋ยวเหุเี่ยงเนาะอะไรมุ่งแล้วนี่ก็จบเนาะจบก็คือข่าบ้านลลกรกันเอขนานั่นกับขนาบวชคำอื่นเพราะว่ชื่ออะไรันสาบผงชงเนาะอมีแต่เก็บตนาบนลอยสาบบนลอยทั้งวันหล้อือหาขี่เริ่มชะามันแหละเด้ ว่าที่แรกว่าบริษัแล้วนี่ท่านเขาเนี่ยคุณบที่ัทเหนของขันมาบ่อยใช่คือบริบทด้วยโดยจะเขียนบุเห็นพี่หน่อยไหมโอ้ตั้งตุกตุกถ่ายมุมชูงไอเอฟซีเบิ้งนอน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 ตายเหรอวันเนาะฐานยังอยู่ข้างอืมเออนอนฐานเราใส่อยู่นี่แหละ mười hai tuổi hai mươi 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 hai tuổi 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 hai ทำมาเพิ่มเหตุหาได้ก่สิบวกเพิ่งไงก่อนอะไรอ๋อเอกเพิ่งไงมันกจบแล้วข้านาหอนซ้ายได้บ่เด้งสะเอินคนมาหอนซ้ายก่อนโอ้ยอือเพิ่นยังกรนหนั่นอยู่นหน่อย่่อหน่อยไอ้ซื้อหายกกน เก็บไว้ใส่ดีดเดอร์อ,อักซาดเดอร์เพือ่อ,อสี่หนั่งเหน,หนีเ่ยฮะใบสี่สิบพันส่งฮนะใส่เบิร์แล้วบอกส่งอพอดีอยู่บ่เอืมอมเข้านี่ซื้อส่งกับซื้อมุอง่งให้เพื่อนพี่นอ้องไอ้เบิดแสนเจ็ดสองแสนเจ<ป>็ดสองแสนเจ็ดสิบขนาดบุญที่เห็น หางเงินซื้อเองหนกับสองสามมือเพรานสีได้สามแสนสองแสน,นหนะกันเนาะไปส่งตัวหนึ่งอ้อยายก็คือกันก็สีได้อันเบิ่งส่งตัวเองไม่ได้ซื้อสามพี่น้องเลย <c oughs> แต่ว่าเห็นน้องหุ่นนั้นก็ได้ว่าซื้อให้เพิ่์นพี่น้องเนาะพอได้เป็นกำลังใจให้เพิ่์นพอมีกำลังใจสูต่ออะไรเป็นอ,อย่างไรถ้าลองปลาไส้หน่ก็ส่งตัวเองก็ไม่ได้ซื้อใส่ไปส่งพ่อพี่น้องเางไ อาจจะายเงินกันสิซื้อกก็ัถ้าได้นอกจากจ่ายว่างานออกดีกว่าอ่างานวันที่เสารองสารสามนี่กับวันอย่งนี้งานงานแต่งเอื้อยนี่เพราะว่าเคยซื้อหายแต่สายฟ้าตอนอาการน้องพระแทก็ซื้อเป็นอยู่สายฟ้าแต่ทวียังบอกไปซื้อหายจากเถื่อเงินส่วนตัวหันมาเป็นอย่างไง เรื่อเงินผู้ใหญ่เนี่ยเคยซื้ออยู่เนาะเสื้อเสื้อใช่ยุบอ่ะเสื้อตัวซื้อไงฮะใช่อืมเสือเขนยาวก็ซื้อให้อยูจะเป็นเงินผู้ใหญ่แต่ว่าเงินนอกก็ใส่เองค่ะยังบม่เคยซื้อจกเอเลยว่าซื้อให้เพื่อนเป็นยังไงเห็นน้องเพื่อนไปกเห็นเพื่อนแนมคืออยากได้แค่เนาะพอหูอยูุกหอนดิลีเมนูหน่อยแล้วต้มนี่ยัง ถือว si ่าเราเริ่มมุงอ่าใกลสิแล้วแล้วเนาะก็มแล้วก็ใส่บานแล้วอันนี้เอาบานนี่ก็เข้าได้าบไปเดี๋ยวถ่าน้องก่อนพี่น้อง้ถ่าน้องเพิ่นมาหน่อยนึงเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งต่อเเบิ่งต่อฮอเนาะปึ๊บเดี๋ยวหยุดไปก่อนพี่น้องเอ้ยเอามาต่อพี่น้องเอ้ยสเอตั้งเ็ดจังดนี่เนาะ อขอทำมาเห็นยังฝนวัดโดยใช่ม <laughs> <ะ> <c oughs> ึงเข้า, <c oughs> ขาบ่แม่เอ้ยเจ้าเออมข้าขึ้นหนึ่งว้แถเข่าบ่เจอเข่าวบแเลอเออข่าวบแล้อบ่แม่เจ <c oughs> ้า กินยังกันนะยังไปทานนมำหนุ่อเออคือเรากินตามินทานน้ข่าวยังไปฉุกแม่นุ่งยงุกนัว่าโชคจูด้ยอ้มีนานโชคแท้ยงไกรลมแหงหนกเอ้ยออไดานบอกด้ยเจากระหานนีมันมาค้่งหรือว่ากม่มีเลยเอ้ยเออเจ้ามีชื่อว่าเนได้ใครบ้เจ้าชื่อ ช่อนะชอะชได้แหละสิจอยช o จอยชแม่จอยอมีลูกจะคนแล้วหาคนลูกหาคนเลยเลเอาจะจปีเคยหาปีหาปีลูกลูกหาคนเเออเอาเอาพัวตะต่ยังนอยเลยเออพัวแตยยังน้อยเเอาพัวแต่จะปี ปีแต่ชองปีด้ลูกเอ้โอ้ถ้าได้กว่าเจ้าเอาลูกนี่พาแผลตั้มแมนบ่กด้เออด้วยลูกแม่นอืมอืมมันลูกเปิดแล้วบ่เออขึ้นไปขึ้นแล้วลูกเอ้เออนั่นๆบ่กด้วยทัวเจ้าดิผัวใครชื่อว่าไฟนอนผัวเจ้าอยู่ไร พอเขาไปเห็ดเวียกลูกไปเห็ดเวียกเลยไปหาเงินชื่อเขาเออบ่เจ้าไปหาเงินจงงผุ่นมาผุ่นไปช่องเดือนอะไไปช่องเดือนอะไรอะไรเงินยังเห็นอยู่เงินยังผักมายังเห็นผักมาลูกเลยโอ้ข่าวสีกินก็บ่มีเห็ดได้ไรล่ะบาทนี้ไปคอไปคอจังได้หนึ่งนี้ได้ ไ่คอนักะกเจ้าอืมอือืมเมื่อนี้ได้จักโลกไปคอมามือ่อวานได้สา,ามโลโลูกเลยสามโลกโดยมาคุ้งกินแล้วลูกเลยมากุ้งกิน,กกนลูกแม่ลายเออยังงอป้คือเอาลูกลายเถอะ อยากได้ไรแม่อยากได้ไรลูกเออจักปีอะลูกเจ้าฮะลูกค่ะลูกผู้ใหญ่จักปีลูกผู้ใหญ่ปะเจ้าชิปเอ็ดปีเออผู้ผู้กลางผู้กลางค่ะชิปสามสามผู้น้อยชิปแปดรวยรวยชิปแปดเด้อ เอาเอาพอแล้วพอแล้วโอ้ยพี่น้องให้เลือกเถอะแับนี้เนาะสุ้มใส่แม่ไพ่จะเนี่มันหมดชุกแล้วนี่อ้าพอหยอกวัวเรืพี่น้องเลยจะเห็นอยู่ใส่คลิปแบบนี้เขาเห็นอยู่พูนแถวนะฮะแถวบอดมอยแต่วงคลิปไผ่เข้าบูเจอบูเจอเลยอืมอาจะเป็นคลิปเขาบอกเตียงเขาบอกดีเพียงไรไม่เลยมามีลูกจักคนหรอวะ ลูกเฮาเฮาฮาฮาปีลูกสิบฮาปีพ่อไปใช้อะไรสิพ่อมันไปแล้วพ่อมันไปใช้ไปแล้วลูกเอ๋ยพ่อมันน่ะเนี่ยเนี่ยพ่อมันนอนเอามันนั่งพี่น้ำใช่สิแล้วเราบอกกินเห็นผืนลงมาผักกินี่พหนือเปล่า ฮะกินจะรับ้าจะรับจาคือรับนะพวกได้พมเงาแล้ว่าปุ๊กเขามาปุ๊กมาเผาอ่ะก็เผาแล้วก็ทำเผาแล้วเนาะอ่ะก็คมไม้คือเ่าเหมือนเผาลูกเคยเ่ามันมีไรมีายค่ำแล้วก็่าเ่าเว่าพูนขยุ่ายกลัวสินานั่งคำนั่งหอเมื่อบ่เป็นยนี้คือหอเมื่อ mấy bữa này đông đông rồi bảo bảo đơn đặt hả thôi nói bảo ừ. xe hai phòng nam đây ông nam đây cho con mẹ nhặt nhụa anh thấy đâu hiện phòng nam của chắc nên Mình... à. hàng nào đấy bớt nữa này nó bảo เรามายับบางเขานังเขาดีชัวร์ใช่นะบางเขนสายบ่มา่บมาูกเอ้ยดูกนี่็แต้ชอน่งเครื่องเก้อล้ำอยู่เอ้าเฮ็ดเฮ็ดเท็ดเมดทสินอนฟังปิ่นหาตัวเองงี้แสงว่าแสงจะลักล้างทั้งฮ่าอะไนี bố sợ sửa khen nhau hén này trên mày bớt phù hén mày còn được ừ. bố mặt phải sửa khác nhau hút mắt hỏi nó hỏi cô Ừ. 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 Bóc xem là... าาเดือนสี่ันว่าวะใคร่พอสีได้พุทเนาพุทน้ำพุทเลยไปหาปะเดืนอนงกดรเดือปังปะนะอเอชคการันปะอืมก่อนแล้วเมีผอนแบงมนมียแบงอมไม่แบงก็คือเท่าเนี่ยเนาะกี <laughs> ่เท่า่พูดได้แล้วพูด โไดนคเลยโผล่ใส่หนาเลยโผใสด่ดงปิดดงปิดปากไว้เ <c oughs> ดยขัน่อย <c oughs> ยิ้วเข่าเลยพป่น้องว่ายผัดบะจียิ้วเขาปลาโยอาห์กินหมดเลยงามแล้วไพมาห่างจบบาปา <c oughs>

ก็อยากเป็นล yeah, ูเคยแล้วบ่เออโอ้เิมือก็ทาไปหใช้แล้วโอ้ยังสองแผ่นยังสองแผ่นยังมแผ่นองสองแผ่นพีงใช้อ่อือ อางนี้เป็นกังใจให้เรือบสางเด้อนี่ทางนี้กินขนมถ่ายอยู่เป็นยังคืออาหาตา้มินต้นน้อยบ่ต้นดักให้จิตเป็นต้อเลย

แวกแพรัแ้าวหวขันไพ่างแค่หอนหอนช้อนียไหวนี่พอเราสะอันมุงเร้วแล้วก็ต่อเลยเนาะ้จ้าอืมเอามันบดเดียบหอนใายต่อเลยนะไวกลูกเคยมาแล้วันอืมลองลองยืนใกล้กันดูลองทวีกับ อย็นนี่เออเย็นนะอ่จได้แห้งเช่ไหนาวลมกับลกเคยเออยืนได้ปินนะปินงหงะมั้เออนี่น่นี่นี่น่เี่นอ่นี่นอ่นี่นอ่นเ่นีืนีๆนีออี่อี่อีืนีนี่นี่นี่นไว้นี่นอ่นีี่ยน่น่น่นี่นี่่นี่บี่น่น่นีี่นว่นี่นย่นี่่นี่นีนี่น่นี่นีอนี่นอ่นี่นี่่นีอ่่น บันีอะไ่บอบกิกด่้นี่มะบันีเอาปลเท่าเท้าเลยอกจ้าวเลยค่ะเปนย่างของน้ำเราเป็นยังนี่กระพอนี่กรลูกเกี่ยวใช่่าแล้วเฮ้ยด่าแล้วถ่าล้วพีดองเฮยนี่เราจะพิ่งเยียบได้หะได้ได้บองเร็วเรยหันเไ เรียบได้แล้วบอกจักบ้ว์แหละเอาเป็นถักเนาะเอาแดดเด็ดมาเขามาเอาแดดเขามาเจ้าก็เขามากเลยเียร็จะมีเช่นฮะ อะไรเป็นงอยแม่ไม่ได้เนเพราะว่าสิ่งนี้หรือไ่บอแล้วตัวนี้จิตอกแปลาลมได้ได้ฮะได้ฮะเป็นนะได้บอฮานานี่ยมันก็ได้แล้วพอได้งงอยกาดห้วยแล้วฮะเป็นทางซีซีแป็นนะก็ได้แหละไม่ปลาลมเอาตัวนี้ใส่เลื่องเลยถอนเนาะพอโพ่พี่น้อย ตัวศั์นองมาใส่กรถ่ายได้แ่ชิมาที่ไี่น้องเลยอนมอห้ากบซํานีฉันเบาพึงเอลงกิ๊กลงอะไร่าจุดอะไรจันปากผุดพีตัวนั้นผุดผีหลุดีหลุดโอ้โหแก่แล้วเมอกบะึงัวได้เอเียเขาเสียเขาเขาเดียว เห็ดมาั่วกพอหลุกต้องในตัวเอาบ่มือแรงเลยพูดเถอมีแนวเห็ดเ้อมือแรงนี่ไปซอยน้องหน่อยหดหัวมโมหดแล้วบอกมือนี่ยังอ่ายังแล้วหัเขียวเเป็นหมากแล้วบอกโมนะหมากโบให้ไกลครับหมากโบทำไกล้ครกล้จะจะโดยด้วยสาว พี่น้องเอ้ที่ว่ากายสีธรรมเด่นแด้เอ้พี่น้องเด้ออืมมองหน่อยกันยิ้อยู่บดมือนีออ่เห็บตาเสียแค่นีนคือแคอืมจะเอาลูกลายคนเลยจนตาโลเลยเนาะเด้เรียกลูกยังลูกลายลูกลายใช่พอเลยใช่พอไพอปเห็ดเบียกรวยยังพันหน้า ฮะฮะไม่ต่นไม่บอกฮะเนยเอาโอเคเด้วพี่น้องได้ส,สำหรับคลิปนี้กับคือประมาณเนี่ยเนาะก็คือว่าอัปเดตปลาชุดหลอบแรงคือว่ามุ่งกันยังละประมาณแผ่นหนึ่งสองแผ่นก็แล้วแล้วพี่น้องเ้ยเอาอยู่ดีมีเฮงบอสกูสุข้ขขนเนาะขั้นตอนต่อไปข่าวบ้านนะครับ อาสาบก็ว่ากันไปเถี่งนอนเดี๋ยวจังว่ากันเอ้าอยู่ดีมีแหงว่าชูทุกคนถึงในส่งวานดำด้วยอ่ามีพัปะปัญญาอยากซอยเรือเพิ่มเติมกันยินดีคือต่อมาหาไใหญ่จะพี่น้องเดชไปอยู่ดีมีแหงสบายดี